ทุกเรื่องในชีวิตจะเป็นไปตามที่คุณเชื่อ สิ่งที่คุณคิดก็คือสิ่งที่คุณเชื่อ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้หรือไม่ได้ คุณคิดถูกแล้วครับ แน่นอนครับ หลายครั้งเราบอกว่าเราทำสิ่งนี้ไม่ได้ เราทำสิ่งบางสิ่งที่เรียกว่าโปรเจกต์ของชีวิตเราไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีเวลา เราไม่มีทุน หรือเราไม่มีเงิน หรือเราไม่รู้อะไรเลย นั่นน่ะสิ ทุกครั้งที่เราบอกว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ ทุกสิ่งที่เรียกว่าไม่ได้ มันเกิดขึ้นตามตัวนั้นเลยครับ และนั่นก็คือตัวคิดครับที่มาจากจิตใต้สำนึกครับ วันนี้คุณไม่รู้หรอกว่ามนุษย์เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่มีเพดานในเรื่องของความเชื่อสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ เมื่อคุณคิดว่าคุณไปได้ไกลแค่ไหน คุณก็คิดว่าไปได้ไกลแค่นั้นนะครับโอป้าเองนะครับต้องยอมรับเลยว่าไม่คิดว่าตัวเองจะมาจนถึงจุดวันนี้เลยนะครับ จากคนที่แบบต้องแบบไปเดินซื้อปลาทูนะไอ้เข่งละยี่สิบบาทนะครับหรือแบบเดินขายฮอทดอกนะครับตามห้างสรรพสินค้าที่ชื่อเซ็นทรัลโดนรปภนะครับไล่ออกจากห้างนะครับเพราะว่าไปเดินขายน้ำสมุนไพรแล้วก็ฮอทดอกนะที่ห้างเซ็นทรัลอุดรนะครับและแน่นอนครับสิ่งนั้นมันเยอะมากๆครับที่โอป้าเคยไปรับจ้างแจกใบปลิวในเรื่องของรับจ้างถูบ้าน รับจ้างทำงานบ้านนะครับมันเกินความเชื่อครับแต่วันนั้นเรายังเชื่ออยู่ลึกๆว่าเราสามารถที่จะยิ่งใหญ่และเราสามารถที่จะฟื้นฟูครอบครัวและมีอิสรภาพทางการเงินและเวลามากขึ้นได้และแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับความคิดเป็นตัวกำหนดความรู้สึกความรู้สึกเป็นตัวกำหนดการกระทำการกระทำเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ครับสิ่งที่คุณเชื่อมันเป็นไปได้เสมอจงเชื่อว่ามนุษย์มีเพดานสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้คุณให้เพดานคุณสูงเท่าไหร่ล่ะถ้ามันสูงมากโอเค มันก็อาจจะไปได้ไกลมากๆแต่ถ้าเพดานคุณอยู่แค่นี้โอเคฉันทำได้แค่นี้เองถ้าเกิดว่าฉันจะสร้างตัวตนในออนไลน์ฉันทำได้แค่นี้ถ้าฉันจะทำธุรกิจฉันทำได้แค่นี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดแบบไม่มีข้อจำกัดนะครับถ้าวันนี้คุณไร้ความกังวลถ้าคุณไร้ในเรื่องของแบบการเวลาถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะมีเงินแล้วก็ไร้ความกังวลเรื่องการเงินคุณอยากทำอะไรที่สุดครับในความเชื่อของคุณพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับโอปป้าอีสานมาสกุล NLP สวัสดีครับ